สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที คลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นในเวลา เที่ยงคืนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกของนัดสุดสัปดาห์ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ย จะเริ่มต้นตีสามขึ้นของวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ตรงกับวัน วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง คู่แรกนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีมอันดับที่ สิบเก้า ของตารางนะครับ จะเปิด King Power Stadium นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดก่อนครับ เวลาตีสามนะครับ เนี่ยหลังจากลงคลิปตีตีหนึ่งเอ่อขออภัยครับ ลงคลิปเที่ยงคืนเนี่ย อีกสองชั่วโมง ก็มานั่งรับชมฟุตบอล คู่นี้ได้เลยครับ ตีสามตรงนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ สถานการณ์ก็เลสเตอร์ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ อยู่โซนตกชั้น ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็กำลัง อยู่ในมาตรฐานของของโทมัสแฟรงค์เลยครับกำลังดีขึ้น หรือว่าอยู่ทรงนี้มาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนแล้วแหละ ก็เห็นเห็นเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็ก็เอาใจช่วยนะครับเบรนท์ฟอร์ดนี่บอลดีครับบอลดีครับบอล บอลดีครับบอลเอ่อคุมคุมพื้นที่แล้วก็ press press ได้ดีครับ วันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับ เวลาปกตินะครับ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ คู่ที่สองของนัดสุดสัปดาห์นี้ครับ ไปที่กูดิสันพาร์คนะครับ <coughs> เอเวอร์ตันนะครับ ทีมอันดับที่ สิบสี่ ของตารางของของเดวิดมอยนะครับ โอ้ ฟอร์มมาแรงครับ เดวิดมอยต้องต้องให้เลยอ่ะต้องให้เลยว่าเดวิดมอย กึนในการทำฟุตบอลเนี่ยใช้ได้เลยครับ ก็แปลกใจอยู่ว่าทำไม ตอนย้าย ไปที่แมนยูแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ แอดมินนั่งอยู่ดูอยู่ก็ ส่งไปอยู่แมนยูก็ส่งแบบว่าเออเตรียมโดนไล่ออกก็โดนจริงๆเลยอะไรประมาณนี้ครับ นั่นคือเดวิดมอยนี่คือเดวิดมอยที่เอเวอร์ตันนะครับ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับที่ สิบห้า ของตารางนะครับ นี่คือคำลบสองที่เดวิดมอยเข้ามาทำทีมของเอเวอร์ตันนะครับ ไปดูดีว่าพบกับ รูเบนอัมเบรินนะครับ ซึ่งมีข่าวมาอีกแล้วครับว่าจะโดนไล่ออกหรือว่า แมนยูอ่ะ เตรียมตั้งซาบี้ของสเปนนะครับ เข้ามาคุมทีมแทนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นั่นนั่นเป็นข่าวทางสื่อนะครับ ก็ติดตามรับชมไปนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ คือการโดนไล่ออกการขายการหมดสัญญามันอยู่คู่กันกับพรีเมียร์ลีกหรือว่าบอลทั่วโลกอยู่แล้วครับ ก็ให้เป็นเรื่องธรรมดาไปนะครับ ไปที่วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับ บอร์นมัธนะครับ ทีมอันดับที่ ห้า ของตาราง พบกับวูฟแฮมตันทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง ตรงกับเวลา สี่ทุ่มตรงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ครับ คู่นี้ไม่น่ามีอะไร บอร์นมัธน่าจะ น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับอ่าเพราะว่าวูฟแฮมตันเนี่ย แต่ว่าทำทำไฮไลท์มานะครับวูฟแฮมตันเมื่อนัดที่แล้วเนี่ยเกือบเกือบน็อกลิเวอร์พูลได้ แบบ แบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับเพราะว่าวันนั้นเอาตามตรงนะแอดมินก็นั่งดูอยู่วันพฤหัสที่แล้วเนี่ย นั่งดูอยู่นะครับ เอ่อวันที่ยี่สิบที่ที่ที่ผ่านมานะครับ นั่งดูอยู่ว่าเอเวอร์ตันเอ้ยวูฟแฮมตันเนี่ย คือถ้าถ้าสมมุติว่าไม่ได้เอนโดนะครับต้องยอมรับเลยครับเอนโดลงมาช่วยจริงๆเลยครับถ้าไม่ได้จังหวะที่เอนโดที่ขวางเอ่ยที่ทำลายจังหวะเอ่ยโห จบ จบดีๆเองต้องยอมรับว่าฟานไดแล้วก็คานาเต้เนี่ย หมดแรงหมดแรงจริงๆครับใครใครไม่เป็นนักฟุตบอลไม่ไม่รู้จริงๆครับเวลามันหมดแรงลมออกหูมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับแต่ก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของแฟนบอล หงแดงอย่างแอดมินนี่แหละตรงตามวัตถุประสงค์ถึงแม้ว่าจะ ยาโมยาดมยาหมองอะไรล่ะเข้ามาเต็มเลยวันนั้นโอ้โหเอาจริงไม่ได้พูดเล่นนะครับตอนนี้มีมีมียาลม ไอ้สีเขียวๆที่ซื้อมาจากเซเว่นเนี่ยดมดมไม่อยู่อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไปคู่ที่สี่ครับพอร์ตแมนโรดนะครับ อีสวิตนะครับทีมอันดับที่สิบแปดของตารางนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับตอนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอืมทีมไก่เดือยทองก็ผลงาน อาจจะมีทรงมีสุดมีขึ้นนะครับนั่นคือสเปอร์นะครับที่อันดับที่สิบสองของตารางเดี๋ยวว่ากันฤดูกาลหน้านะครับตอนนี้ก็ทรงๆนี้ไปก่อนก็แล้วกันอืม และไปที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยทีมอันดับที่ยี่สิบของตารางคงวางแผนไป เอ่อ ไปเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกรอบหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าอืมคะแนนยังเป็นหลักหน่วยอยู่เลยครับยังเป็นหลักหน่วยอยู่เลย ก็ทั้งซีซั่นเนี่ย เอฟเอ่อเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยทำได้แค่เก้าคะแนนนะครับก็ มาเจอไบรตันอีกก็คงไม่น่ารอดนะครับทีมอันดับที่สิบของตารางนะครับ เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับนะตอนนี้ก็เซาท์แฮมป์ตันก็น่ากำลังปรับดุลเรื่องงบเรื่องอะไรอยู่ว่าจะบริหารยังไงเพื่อให้ ทีม สู้ในแชมเปี้ยนชิพต่อคิดคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าถ้าถ้ามือมือระดับนี้แล้วเขาคงคิดไปอย่างนั้นแล้วแหละ คงไม่ต้องหวังว่าเอออยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกแล้วแหละเพราะว่า เตะกันมาจวนจะจบฤดูกาลแล้วยัง ยังได้เก้าแต้มอยู่เลยอะไรประมาณนี้ คู่ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นคู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่นะครับ อาร์เซนอลนะครับทีมอันดับที่สองของตารางนะครับตอนนี้เนี่ย ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่แปดแต้มก็หมายมั่นปั้นมือว่าวันนี้สี่ทุ่มตรง นะครับวันที่ยี่สิบสองวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง สี่ทุ่มตรง จะเปิดอิมิเรตสเตเดียม ถล่มเวสต์แฮมทีมอันดับที่สิบหกของเกแฮมพอตเตอร์ ลงอย่างราบคาบให้ได้เพื่อ ให้แต้มไล่จี้ลิเวอร์พูลไปเหลือห้าแต้มว่าอย่างนั้นนะครับนั่นก็คือมุมมองของอาร์เซนอลนะครับแต่เวสต์แฮมจะจะยอมหรือไม่ไม่รู้นะครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ในการ ไปไปเยือนของของเวสต์แฮมเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยก็ มันตรงกันข้ามกับอาร์เซนอลอยู่แล้ว ในบ้านเนี่ยอย่าอย่าหวังเลยว่าว่าจะแพ้ในบ้านเออนี่คืออาร์เซนอล คงจะได้เห็น ช่องว่างระหว่างคะแนนห้าแต้มก็สี่ทุ่ม เที่ยงคืนก็รู้แล้วแหละว่าจะจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่นะครับ ไปที่คาเวนคอตเทจนะครับฟูลแลมนะครับทีมอันดับที่แปดของตารางเนี่ยเพิ่งน็อกนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้ออกจากเส้นทางว่าเออไม่ต้องไปลุ้นแชมป์หรอกนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่รักษาพื้นที่ตรงนั้นพออย่างเงี้ยสองประตูต่อหนึ่งมานะครับ อยู่อันดับแปดของตารางนะครับสี่ทุ่มตรงเช่นกันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสทีมอันดับที่สิบสามของตารางว่ากันว่าคริสตัลพาเลสนี่โอ้บอลดีบอลดีมากเลยนะครับ ก็แอดมินก็เห็นอย่างนั้นนะฮะก็หวังว่าจะดีขึ้นใน ในฤดูกาลหน้านะครับดีขึ้นกว่านี้ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแอดมินยังจำได้เลยขับรถอยู่ เอ็ม หก ที่โคราชนะที่ปากช่อง อยู่บนสะพาน ตรงลำตะคองนั่นแหละ ยังตาม หนึ่งศูนย์เมื่อลิเวอร์พูลตามอยู่ หนึ่งศูนย์ ทำให้ลิเวอร์พูลหลุดจากวงโคจรการลุ้นแชมป์ในแมตช์นั้นเลยอ่านี่คือคริสตัลพาเลสนะครับ ไปที่วิลล่าปาร์คนะครับทีมอันดับที่เก้าของตารางนะครับที่ เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลมาในวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะครับสองประตูต่อศูนย์ สองนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีทีมอันดับที่สี่ของตารางนะครับเที่ยงคืนครึ่งของวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสามนะครับ วิลล่าปาร์คกับลิเวอร์พูลในแมตช์นั้นแอดมินไม่ว่าทั้งสองทีมเลยครับมัน เต็มที่ทั้งสองทีมแล้วแอสตันวิลล่าถึงแม้ว่าจะได้พักมานักเตะก็ล้าเหนื่อยนะครับเอออยากจะชนะอยากได้สามแต้มเช่นกันนะครับ ทำหนังสือไปหาพรีเมียร์ลีกแล้วท่านกรรมการก็บอกเฮ้ยไม่ได้เว้ยต้องต้องเตะวันนี้เท่านั้นก็โหวิลล่าปาร์คก็ ก็ก็ต้องเปิด stadium ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็อ่วมอยู่แล้วครับวิลล่าก็เจ็บเกือบค่อนทีมนะครับ ก็ทำได้แบบทำให้ entertain ท่านผู้ชมอย่างดีก็ถือว่าโอ้ขอบคุณวิลล่าเลยวันนั้นสองประตูต่อสองนะครับแอดมินคาดเดาไว้ว่า วิลล่าเนี่ยสถิติในบ้านเนี่ย เขาดีในมากๆไม่แพ้อย่างเงี้ย บวกกับลิเวอร์พูลไปเยือน สถิติลิเวอร์พูลไปเยือนเนี่ยไม่เคยแพ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแบ่งกันมาคนละหนึ่งแต้มอ่าก็ถือว่า สำเร็จทั้งสองทีมนะครับโอ้ขอบคุณทั้งสองทีมเลยวันนั้นโอ้โหนักเตะล้ามากเหนื่อยมากเลยครับ เออมีข่าวว่าดาร์วินนูนเยสไม่ปังไม่เปิงโอ้อย่าไปว่าน้องมันเลยครับน้องมันก็เหนื่อยมันทำเต็มที่แล้ว มันอยากจะยิงเข้าจะตายไปมันแต่ว่าขาและสมาธิมันไม่ไปมันก็ไม่ไปจริงๆอ่าตามนั้นครับผม ไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คครับเซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลทีมอันดับที่เจ็ดของตารางนะครับจะเปิดบ้านอ่าหยุดนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับที่สามของตารางได้หรือไม่นะครับสามทุ่มวันอาทิตย์นะครับ ที่เซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยเอาบอกตรงๆนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ คือคือมันยังไงล่ะฮะ มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ใจนะครับ อยู่ดีๆก็ไปโดนบอร์นมัธถล่มมาห้าประตูต่อศูนย์ สี่ประตูต่อศูนย์ก็ ก็เป็นซะอย่างนั้นจริงๆ บทที่จะปังก็ปังเอาเฉยๆนะครับก็ ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับกับนิวคาสเซิลเนี่ย จะหยุดฟอเรสต์ได้หรือไม่ ติดตามรับชมครับนี่ก็ถือว่าบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งแมตช์นะครับ ไปที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สี่ของตารางกับลิเวอร์พูลทีมอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ ทางสถิตินี่ ให้แมนซีชนะแค่สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับสถิติข่มกันน่าดูทีนี้ มันมันมาต้องมาดูในสภาพแวดล้อมนะสถิติก็ส่วนหนึ่งนะในสภาพแวดล้อมแมนซี่เพิ่งโดนราชันชุดขาวถล่มมาสามประตูต่อหนึ่งถือถือว่าถล่มนะครับเพราะว่าบอลระดับ ถ้วยใหญ่แมนซี สกอร์ห่างกันอย่างนี้มันมันมันขาดเกินอะไรประมาณนี้ ดังนั้นแมนซีด้วยตัวเจ็บเยอะแยะไปหมดเลยกับลิเวอร์พูลเหนื่อยล้ามาเต็มทนนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะครับมาเจอกันก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แล้วไปเจอกันที่อิติฮัดสเตเดียม ก็ถ้าว่าด้วยสถิติเนี่ย แมนซีก็โอเคในตัวตัวสถิติแต่ว่าในสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมของทีมมันไม่โอเค <laughs> ก็บอกว่าไอ้แมนซีทั้งใจเออจะสู้ทั้งใจลิเวอร์พูลก็ลิเวอร์พูลทั้งใจจะสู้ทั้งใจแอดมินมองว่าคู่นี้เสมออีกแล้วแหละเสมออีกแล้วแหละและลิเวอร์พูลก็คงจะจะนำห่าง อาร์เซนอลแค่หกแต้มนะครับเออก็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 เอาก็เป็นไปตามนั้น ดูดูทรงแล้วจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่นะครับนี่คือการคาดเดาทั้งหมดนะครับอ่าสามารถไปดูอีกช่องหนึ่งได้นะครับตัวสถิติแอดมินก็ไปดูจากเว็บต่างประเทศมานั่นแหละแล้วก็แปลเป็นไทยออกมาก็เออใครพบกับใครใครเจอใครนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเออก็สามารถที่จะนำมาประกอบอ่าการรับชมได้เพื่อความบันเทิงนะครับผมอ่ะส่วนตารางคะแนนอยู่ในสไลด์ที่สองนะครับแอดมินคงไม่ลงรายละเอียดมากมายเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าลิเวอร์พูลนำอยู่หกสิบเอ็ดแต้ม ตามด้วยอาร์เซนอลห้าสิบสามแต้มแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยน่าจะยกธงแล้วแหละสี่สิบสามแต้มเพราะว่าถ้าเทียบไปมาคงรักษาพื้นที่ นะครับแมนซีนี่สี่สิบสี่แต้มคงแซงฟอเรสต์ในในเร็วๆนี้แหละครับอ่าเอาตามนี้นะครับติดตามที่สไลด์ที่สองนะครับตารางคะแนนตอนนี้เอา โปรแกรมการแข่งขันไปก่อนก็แล้วกันนะครับที่เป็นไฮไลท์ แต่ว่าไอตัวตารางคะแนนแอดมินประกอบด้วยดนตรีหนึ่งนาทีนะครับสามารถเลื่อนไปรับชมได้นะครับที่สไลด์ที่สองสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ